สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับ การค้นหาข้อมูลโดยใช้เครื่องหมายบวกนะคะ อย่างแรกเลยตามปกติแล้ว Google จะไม่สนใจคำสำคัญประเภทคำง่ายๆ อย่างเช่น ที่กับของเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ แต่ด้วยคำจำเป็นของคำเหล่านี้นะคะ กลายมาเป็นคำสำคัญของประโยค ซึ่งผู้ใช้นะคะจำเป็นจะต้องค้นหา โดยเหตุนี้การใช้เครื่องหมายบวกนะคะ จะช่วยเชื่อมคำของคุณ ให้กลาย มาเป็นประโยคเดียวกันนะคะ แต่มีเงื่อนไขว่า ก่อนที่คุณจะใส่เครื่องหมายบวกนะคะ จะต้องมีเว้นวรรค ด้วยนะคะ 1วรรค ถ้าคุณสนใจค้นหาเว็บไซต์เกี่ยวกับ ความรู้นะคะของคอมพิวเตอร์ เราก็พิมพ์ลงไปนะคะ ความรู้ของคอมพิวเตอร์ แล้วก็กดค้นหาแบบนี้แบบดื้อๆเลยนะคะ Google นะคะก็จะค้นหาเพียงแค่2คำเท่านั้นก็คือคำว่าความรู้หรือคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากเราใส่เครื่องหมายบวกนะคะ ตรงหน้าคำแทนคำเชื่อมนะคะ แบบนี้ แล้วก็กดค้นหานะคะ คอมพิวเตอร์นะคะก็จะค้นหาครบทุกคำที่เราต้องการเลยนะคะ เราก็ได้มา หมดทุกคำแบบนี้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ